วันนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์นะคะ ก็จะมีเรื่องของการผลิตลูกสุนัข เรื่องนี้จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง เราจะได้ร่วมรับฟังจากอาจารย์พงศักดิ์เจ๊พงศ์อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์พงศักดิ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ค่ะจะมีกฎหมายอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างที่มาที่ไปของเรื่องกฎหมายสัตว์นะคะคืออะไรอยากให้อาจารย์เล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันก่อนดีกว่านะคะอาจารย์เชิญค่ะ
ครับก่อนอื่นผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับ ว่าผมเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะหมกมุ่นกับเรื่องสัตว์นะครับ
ค่ะ
พอดีเป็นคนเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์ครับแล้วก็จากที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
ผมเองเนี่ยจะพูดถึงเรื่องสัตว์บ่อยครั้งอยู่นะครับ อาจจะมีแวบไปเรื่องอื่นบ้าง แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเป็นกรณีของเรื่องสัตว์นะครับจะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมาในธีมสัตว์แต่จะอีกประเด็นหนึ่งครับ
อืม
จะเป็นประเด็นในเรื่องเกี่ยวกับ ตอนนี้มันเป็นที่โด่งดังอยู่ในต่างประเทศนะครับ เป็น
ค่ะ
ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะใช้คำว่า Puppy mill นะครับ
อ่า
ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่าโรงงานผลิตลูกสุนัข ครับไอตัวโรงงานผลิตลูกสุนัขเนี่ยที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ทั่วโลกตอนนี้นะครับ
ค่ะ
มัน เป็นลักษณะของการกระทำความผิด ที่เป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือการไม่จัดสวัสดิภาพสัตว์ให้มันเหมาะสม นะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับสายพันธุ์เกี่ยวกับลักษณะของสัตว์การเป็นอยู่ของสัตว์ที่ดีอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งโดยหลักๆแล้วเนี่ย ผู้ประกอบการหรือผู้เพาะเลี้ยงเนี่ยนะครับเขา จะหาประโยชน์จากสัตว์ โดยเฉพาะสุนัขนะครับเพราะมีความต้องการสูงในปัจจุบันใช่ไหมครับ เขาก็จะมี การเพาะพันธุ์โดยที่ไม่คำนึงถึง สุขภาพของสัตว์โดยเฉพาะแม่พันธุ์ เขาจะให้แม่พันธุ์เนี่ยผลิตลูกออกมาเรื่อยๆ
อื
เพื่อจะได้ตัวเองเนี่ยเพื่อเพื่อจะได้นำไปขายนะครับแล้วก็จะมีเงินนะครับมีกำไร
ม ค่ะ
นะครับ เราจะเห็นได้ว่า ไอ้ลักษณะของ การเลี้ยงสัตว์หรือการเพาะพันธุ์สัตว์แบบนี้เนี่ยนะครับที่ให้สัตว์เพาะให้สัตว์ คลอดออกมา หลายๆครั้งเนี่ยนะครับหรือให้สัตว์คลอดออกมาโดยไม่ได้ตรวจสุขภาพสัตว์ก็ดีหรือให้สัตว์เนี่ยนะครับคลอดลูก
ค่ะ อืม
โดยที่ ไม่ได้ตรวจไม่ได้ดูว่าเขาเขาเขาอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมที่จะตั้งครรภ์ได้ไหม
ค่ะ เขาพร้อมไหมค่ะ
นะครับ ซึ่งซึ่งใช่ครับซึ่งแน่นอนว่า ว่ามันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายนะครับกับ ชีวิตจิตใจหรือสุขภาพอนามัยของเขา
อืม
นะครับ ทีนี้อพอเราเห็นปัญหาแล้วผมก็ จะพูดถึงกฎหมายต่างประเทศสักนิดหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
ในกฎหมายต่างประเทศเนี่ยเขามีการตระหนักเรื่องนี้มากมีการออกกฎหมายซึ่งมีการกำหนดโทษที่ร้ายแรงมากสำหรับคนที่ฝ่าฝืนนะครับไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยกฎหมายต่างประเทศเนี่ยเช่นออสเตรเลียอเมริกาอังกฤษแคนาดานะครับประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาจะตระหนักในเรื่องนี้มากเขาก็จะมีการบัญญัติกฎหมายมาชื่อว่า Animal Welfare Act นะครับเป็นพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการจัดสวัสดิภาพสัตว์
ค่ะ
เขาจะมีการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขต่างๆเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์สุนัข ในสถานเพาะพันธุ์สุนัข นะครับเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของอาหารน้ำจะต้องเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงในส่วนที่เป็นสาระสำคัญที่กำหนดว่าสัตว์เนี่ย ที่เป็นแม่พันธุ์เนี่ย จะคลอดลูกได้กี่ครั้ง นะครับในชีวิตหนึ่งของเขาเนี่ยเขาสามารถจะเป็นแม่พันธุ์ได้กี่ครั้ง จะต้องไม่เกินหกครั้งนะ
ค่ะ
การคลอดลูกแบบปกติ ไม่ควรเกินหกครั้งถ้าเกินเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะครับหรือกรณีของการคลอดลูกโดยการผ่าตัดถ้าเกินสามครั้งเนี่ยนะครับ ก็ ก็ต้องห้ามไม่ให้มันเป็นแม่พันธุ์ละ นะครับแล้วก็รวมไปถึง ในเรื่องของกรณีที่จะให้เขาตั้งครรภ์เนี่ยต้องให้เขาตรวจสุขภาพก่อนเพราะบางกรณีเราจะเห็นจากข่าวเนี่ยบางที มีการให้ ให้คลอดให้สุนัขตั้งครรภ์แล้วก็คลอดลูกออกมาโดยที่บางแม่แม่สุนัขบางตัวเนี่ยตาบอดครับแต่บังเอิญเขามีสายพันธุ์ที่ดี
อืม
นะครับบางทีผู้ประกอบการหรือผู้เพาะเลี้ยงเนี่ยก็เขายังนำเขา มาให้คลอดลูกให้ตั้งครรภ์เพื่อคลอดลูกอีกนะครับเพื่อจะหวังลูกของเขาแล้วเอาไปขาย นะครับซึ่งนี่ก็เป็นปัญหาอย่างที่ผมได้กล่าวเอาไว้
ค่ะ
นะครับ ขยับออกมาหลังจากที่มีการควบคุมเรื่องของการคลอดการเพาะพันธุ์แล้วเนี่ยมันก็จะมีมาตรการกำหนดไว้ว่าถ้าเกิดว่าสัตว์เนี่ย เกษียณนะครับหรือถูกปลดระวางแล้วเนี่ยไม่ให้เป็นแม่พันธุ์ตามที่หลักเกณฑ์กำหนดไว้แล้วเนี่ยก็ควรจะต้องมีมาตรการนะครับกำหนดว่าผู้เพาะพันธุ์เนี่ยหรือผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีการเลี้ยงดูเขาอย่าเอาเขาไปฆ่านะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาพอหมดประโยชน์แล้วจะฆ่าเขาหรือไม่ดูแลเขาเลยเนี่ยนะครับ นะครับกฎหมายก็จะกำหนดหลักเกณฑ์พวกนี้เอาไว้ว่าจะต้องหาบ้านให้เขานะจะต้องจัดเลี้ยงเขาตามปกตินะถ้าคุณไม่หาบ้านให้เขาเนี่ยนะครับอะไรทำนองนี้ครับซึ่ง
ค่ะ
ถ้าไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นคร่าวๆเนี่ยนะครับก็จะมีโทษทางอาญา นะครับซึ่งโทษปรับเนี่ยก็จะสูงมากนะครับของกฎหมายต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็โทษมีโทษจำคุกก็ สองปีสามปีนะครับ
อื ม
ซึ่งถ้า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 เราดูแล้วเนี่ยเราจะมองว่า เออมันก็เป็นโทษร้ายแรงนะ
ค่ะค่ะ
ไม่ต่างอะไรกับการที่เราไปกระทำให้มันกระทบสิทธิ์ของมนุษย์ทั่วๆไป
ของมนุษย์ อาใช่ค่ะ
นะครับแสดงว่าแสดงว่ามีการมีการมีการให้ความสำคัญยกระดับสิทธิของสัตว์ หรือในให้ศักดิ์ศรีในความเป็นสัตว์เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโทษก็จะร้ายแรงซึ่งซึ่งประเทศเราเนี่ยนะครับในเรื่องของกรณีที่การเกี่ยวกับการป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีพระราชบัญญัติเฉพาะเกี่ยวกับการป้องกันทารุณกรรมสัตว์เมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ย เราจะใช้กฎหมายอาญาในการบังคับใช้เรื่องพวกนี้ซึ่งโทษเนี่ยจะเป็นโทษเพียงแค่ปรับไม่กี่พันบาทนะครับแล้วก็ไม่ได้มีโทษจำคุก ซึ่งนั่นหมายความว่าก่อนหน้าที่เราจะมีการยกระดับการคุ้มครองสัตว์เนี่ยนะครับเราใช้กฎหมายอาญาปรับซึ่งกฎหมายอาญานั้นเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่มีโทษเล็กน้อยมากแล้วก็ไม่ได้มีเจตนารมณ์มีเป้าประสงค์ที่จะเขียนขึ้นมาเพื่อจะคุ้มครองสิทธิของสัตว์โดยตรง นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ก็เข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วนะครับประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการขยับตัวมีการปรับตัวครับเพื่อให้สอดคล้องกับนานาประเทศเนาะ
ค่ะ
ก็ได้มีการ บัญญัติพระราชบัญญัติหลักขึ้นมา เรียกว่าพระราชบัญญัติป้องกัน และการจัดสวัสดิภาพป้องกันทารุณกรรมสัตว์นะครับ และป้องและจัดและการจัดสวัสดิภาพสัตว์สองห้าห้าเจ็ด
ค่ะค่ะ
นะครับซึ่งพระราชบัญญัติตัวนี้เนี่ยเป็นพระราชบัญญัติที่เป็นที่ถกเถียงกันพอสมควรนะครับตั้งแต่ ในตอนที่ออกมาเนี่ย มีบางคนผมเองเนี่ยนะครับก็ได้ฟังมาผมไปตัดผมอยู่ร้านร้านหนึ่งนะครับแล้วก็ช่างตัดผมก็พูดว่า กฎหมายที่ออกมาใหม่เนี่ยเราจะทำอะไรสัตว์ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะ
อืม
เพราะว่ามันมีโทษจำคุก ค่อนข้างสูงสองไม่เกินสองปีใช่ไหมครับแล้วก็ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทซึ่งซึ่งเริ่มเริ่มมีการ มีการพูดถึงมากขึ้น ว่าเราเลี้ยงสัตว์เราจะทำเตะจะต่อยสัตว์อะไรอีกไม่ได้อีกต่อไปละนะครับบางคนก็มาพูดว่ารัฐบาลชุดนี้ ทำไมถึงรักสัตว์จัง นะครับ
อืม
ป้องกันสัตว์กันป้องกันสัตว์
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้คุ้มครองสัตว์เยอะจนเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับจนคนทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งนั่นอาจจะเป็นเรื่องของการที่รัฐบาลจะต้องสร้างการรับรู้นะครับให้กับประชาชนว่าทำไมถึงมีกฎหมายตัวนี้แล้วทำไมเราถึงมีการบัญญัติโทษที่มันร้ายแรงนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็คือ ทั่วโลกก็มีการยกระดับนะครับในเรื่องของสิทธิของสัตว์
ค่ะค่ะ
ให้มันให้ให้มันให้มันมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่เป็นเป็นสัตว์เป็นสัตว์เป็นสิ่งของทั่วไปละนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าเขามีความน่ารักของเขาเนาะ
ค่ะ อืม
เขามีความรู้สึก เขามีความเจ็บปวด เขา เป็นเสมือนสมาชิกในครอบครัว
ค่ะ
นะครับดังนั้นดังนั้นก็ไม่ควรที่จะไปละเมิดเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
ผมผมพูดถึงภาพรวมๆแล้วทีนี้ผมจะขยับมาที่ประเทศไทยเราบ้างว่าประเทศไทยเราเนี่ย จะมีบทบัญญัติกฎหมายอะไรบ้างที่จะมาควบคุมหรือแก้ไขปัญหาในโรงงานผลิตลูกสุนัขหรือ puppy mill ตัวนี้ นะครับ ถ้า ดูพระราชบัญญัติหลักๆเลยนะครับที่คุ้มครองสิทธิของสัตว์และสวัสดิภาพของสัตว์เนี่ยก็คือพรบตัวดังกล่าวที่ผมได้กล่าวไว้เนี่ยนะครับ ได้มีการกำหนดว่าการทารุณกรรมสัตว์เนี่ย นะครับ ผู้ที่ทารุณกรรมสัตว์เช่นทำให้สัตว์เนี่ยเจ็บป่วย เจ็บปวดทุกข์ทรมานนะครับหรือตายเนี่ย
ค่ะ
จะต้อง มีโทษนะครับจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท
อื
นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นเป็นบทบัญญัติที่มาคุ้มครองในเรื่องของ
ม
Puppy Mill ได้ได้ส่วนหนึ่งครับเพราะว่า
อันนี้ในต่างประเทศใช่ไหมคะอาจารย์
ไอ้กรณี อันอันอันนี้เป็นของไทยครับอันนี้ของไทยครับเริ่ม
ค่ะ เอาของไทยเลยอา
เริ่ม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 มาแล้วครับเริ่ม
ค่ะ
เริ่มมีการให้ความสำคัญแล้วครับ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อถ้าถ้าเราดูลักษณะของการเพาะพันธุ์ในประเทศไทยเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการกระทำความผิด
อืม
ที่ถือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์อยู่ในตัวด้วยยกตัวอย่างเช่นบางทีเนี่ยสถานเพาะเลี้ยงสัตว์บางสถานเพาะพันธุ์เนี่ยเขาไม่ได้คำนึงถึงสุขภาพของสัตว์เลยนะก็มีแต่ให้สัตว์ผลิตลูกผลิตลูกขึ้นมา
อืม ค่ะ อา
แล้วก็พอเขาหมดประโยชน์ก็อาจจะไม่ได้ดูแลเขาเหมือนที่เคย
อืม
หรือหรือเขาผลิตลูกขึ้นมาแล้วเขาเจ็บป่วยเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแลเขาหรือลูกเขาออกมาแล้วสุขภาพไม่ดีเนี่ยก็อาจจะมีการฆ่าทิ้ง
ค่ะ อืม
ไม่ได้ดูแลลูกคัดเฉพาะลูกคนที่ลูกที่ลูกของลูกที่คลอดออกมาเนี่ยลูกสุนัขที่คลอดออกมาเนี่ยเฉพาะที่ที่ได้ที่ขายได้อะที่สมบูรณ์อะไรเงี้ยนะครับซึ่งเอ่อ
ค่ะ ค่ะ โหดร้ายมากเลยนะคะอาจารย์
เหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ที่มันเป็นการกระทำที่เป็นเข้าลักษณะของการทารุณกรรมสัตว์อยู่ในตัว
อืม
นะครับแต่ทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่อย่างนี้ครับปัญหาก็คือบางกรณีเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ส่งผลกระทบต่อสัตว์ในขณะนั้นเลยก็ได้หรือไม่อาจไม่อาจจะทำให้สัตว์ตายหรือเจ็บป่วยทุกข์ทรมานในในในเวลานั้นที่ตัวเองละเมิดก็ได้ยกตัวอย่างเช่นเหมือนกับเราให้เขาเนี่ยนะครับผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆในในระหว่างที่เขาผสมพันธุ์ได้ทุกครั้งที่เขาเป็นสัตว์เนี่ยก็ให้เขาผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่คำนึงเลยว่าถ้าเราให้เขาผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาอาจจะเสียสุขภาพได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยมีประเด็นอยู่นิดนึงที่ผมตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าถ้าเป็นกรณีที่มันอาจจะไม่ส่งผลกระทบอย่างชัดเจนเนี่ยกับตัวสัตว์แต่มันมีการไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เรื่องการจัดสวัสดิภาพสัตว์เช่นมีการกำ
อืม ค่ะ
เท่านั้นในชีวิตหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วให้เขาคลอดคลอดเกินเกินหกครั้งไปเนี่ยในครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดครั้งที่เก้าเนี่ยมันอาจจะถือว่าเป็นการละเลยไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์การจัดสวัสดิภาพสัตว์ซึ่งมันมีลักษณะที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตร่างกายจิตใจสุขภาพของสัตว์ได้
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นปัญหาอยู่นิดนึงครับว่าเราจะมองว่าลักษณะของการละเลยไม่ปฏิบัติตามการจัดสวัสดิภาพสัตว์ดังกล่าวเนี่ยมันจะเข้ามันจะถือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์โดยตรงหรือไม่มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงครับเพราะว่าถ้าไม่ถือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์นะกฎหมายเขาจะเอาผิดเพียงแค่ โทษปรับมีเพียงแค่โทษปรับเท่านั้นผู้ที่ฝ่าฝืนละเลยเนี่ย มีเพียงแค่โทษปรับ เท่านั้นเองและโทษปรับก็น้อยมากเพียงแค่สี่ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท ทั้งทั้งที่ว่าความเสียหายเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะร้ายแรงเนาะ ถ้าอันนี้อันนี้เป็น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 เชิงเทคนิคนิดนึงครับว่าว่ามันขึ้นอยู่กับการตีความของผู้ใช้กฎหมายละ
ใช่ค่ะ
ว่ากรณีที่ คือคืออย่างนี้ครับกฎหมายไทยเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยที่เพิ่งออกมาเมื่อปีหกสามเนี่ยมีบทบัญญัติกำหนดหลักเกณฑ์เหล่านี้ไว้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนี่แหละว่าสุนัขเนี่ยจะต้องคลอดได้ต้องตรวจสุขภาพก่อนคลอดได้ไม่เกินกี่ครั้งมีกำหนดมีลิมิตนั่นเอง นะครับแล้วก็สุนัขที่พิการเนี่ยจะนำมาเป็นแม่พันธุ์ไม่ได้ นะครับอะไรเหล่านี้ก็คือวางหลักเกณฑ์เอาไว้ละ
อืม ค่ะ
แต่ว่ากรณีที่คนที่ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เหล่านี้เนี่ยนะครับ อาจจะต้องมาตีความว่า มันถือว่าถึงขนาดว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือไม่ถ้าเป็น ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทซึ่งโอเคมันเหมาะสมกับ กับกับลักษณะของการทำผิดและความร้ายแรงเนาะนะครับแต่ว่าถ้านักกฎหมายหรือผู้ใช้กฎหมายเนี่ยไม่ได้ตีความว่ามันเป็นการทารุณกรรมสัตว์โดยตรงเนี่ย โทษจะเพียงแค่ไม่เกิน สี่หมื่น บาทโทษปรับ อันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ประการต่อมาครับ ไอ้กรณีของการไม่จัดสวัสดิภาพสัตว์ในสถานเพาะพันธุ์สัตว์เนี่ย บางทีเนี่ย ถ้าเราไม่ตีความเมื่อสักครู่นะครับว่ามันเป็นการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยมันก็จะมีโทษเบามากครับก็คือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท ทีนี้ ลักษณะของกฎหมายไทยเนี่ยนะครับที่เขียนเกี่ยวกับกรณีที่ผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม
ค่ะ
การจัดสวัสดิภาพสัตว์เช่น กฎหมายเนี่ยนะครับไอ้พระราชบัญญัติปีห้าเจ็ดหรือพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และจัดสวัสดิภาพสัตว์เมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ยกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ว่าการเลี้ยงสัตว์จะต้องเลี้ยงในที่ปลอดภัยต้องมีกรงเท่านั้นเท่านี้ต้องอยู่ในอากาศที่ดีให้อาหารกี่มื้อนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องทั่วไปแล้วก็จะมีเรื่องเฉพาะเจาะจงด้วยเรื่องของการเพาะพันธุ์นี่แหละนะครับซึ่งมันจะมีข้อน่าสังเกตตรงนี้อยู่นิดนึงครับว่ากฎหมายเนี่ยกำหนด ว่าการละเลยไม่ปฏิบัติตาม หลักเกณฑ์ของการเลี้ยงทั่วๆไปเนี่ย
ค่ะ
กับละเลยไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของการเพาะพันธุ์เนี่ยซึ่งเป็นลักษณะที่มันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงกว่า กว่าเรื่องทั่วๆไปเนี่ย จัดมาอยู่ในลักษณะของการกระทำผิดเดียวกันครับและมีโทษเท่ากันก็คือโทษปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท เราจะเห็นได้ว่าการกระทำความผิดสองลักษณะดังกล่าวเนี่ยเป็นลักษณะที่ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของการจัดสวัสดิภาพสัตว์เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสัตว์แตกต่างกัน นะครับ ถ้าผู้กระทำฝ่าฝืน โทษก็เป็นลักษณะเดียวกันคือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะสม
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าคุณคุณให้สัตว์อยู่ในกรงที่แคบ
อืม
คุณก็โดนปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท ถือว่าคุณไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของการจัดสวัสดิภาพสัตว์นี่คือกรณีทั่วไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ในเรื่องของการเพาะพันธุ์สัตว์เช่นให้สัตว์คลอดลูก มากกว่ามากมากจนเกินไปเนี่ยทำให้เขาเสียสุขภาพเนี่ย นะครับ คุณก็โดนเพียงแค่ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท ทั้งทั้งที่ว่าการกระทำสองลักษณะเนี่ยความร้ายแรงความรุนแรงมันแตกต่างกันนะ
ค่ะค่ะ
นะครับนี่อาจจะเป็นปัญหาดังนั้นผมจึงตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีข้อเสนอแนะว่า
อืม
พระพระราชบัญญัติตัวนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาก็คือออกหลักเกณฑ์แล้วก็บทลงโทษขึ้นมานะครับ ให้มันเหมาะสมกับทุกอย่าง ไม่ได้ทั่วถึงเหมือนกับทุกไม่ได้ไม่ได้เป็นครอบคลุมแล้วก็เหมาะสมกับการกระทำทุกประเภทก็คือปรับโทษปรับ
ค่ะ
สี่หมื่น บาทเนี่ยใช้กับทุกประเภทเลยครับ ไม่ได้มีการแบ่งระดับความร้ายแรงนะครับดังนั้นผมจึงมีข้อเสนอแนะว่า
ค่ะ
ไอ้ก็ ไอ้การละเลยไม่การไม่ไม่ปฏิบัติ ตามกรณีทั่วไปเนี่ยโอเคแหละโทษโทษเหมาะสมแล้ว ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันเป็นกรณีที่ไม่ปฏิบัติตามหรือละเลยไม่จัดสวัสดิภาพสัตว์ในกรณีที่เพาะพันธุ์สัตว์เนี่ย ซึ่งแน่นอนเราทราบกันดีว่ามันอาจจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสัตว์ ต่อแม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
มันน่าที่จะ ต้องรับโทษที่หนักขึ้น สำหรับผู้ที่ฝ่าฝืน อาจจะเป็นลักษณะที่ว่า กรณีที่ฝ่าฝืน ลักษณะเฉพาะเหล่านี้เนี่ย
อืม
ถ้ามันมีลักษณะที่จะส่งผล ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตร่างกายจิตใจและอนามัยของสัตว์ได้เนี่ย ก็ควรจะต้องรับโทษให้มันหนักขึ้นเช่นอาจจะไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทเทียบเคียงกับกรณีของการทารุณกรรมสัตว์ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปแก้ไข ในเรื่องของหรือไม่ต้องไปตีความว่าการทารุณกรรมสัตว์ในการการไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์การจัดสวัสดิภาพสัตว์
ค่ะ
มันต้องตีความว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือไม่
ค่ะ
โดยจะต้องไปแก้ไปแก้ไขกฎหมายในเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์ว่าให้หมายความรวมถึง การละเลยไม่จัดไม่จัดสวัสดิภาพสัตว์ในกรณีเพาะพันธุ์สัตว์ โดยไม่ต้องไปแก้ไขกฎหมายในในเรื่องของคำนิยามตามมาตราสามพรบปีห้าเจ็ดก็ได้
ค่ะ
โดยมากำหนดไว้เป็นบทฉกรรจ์ในภาษากฎหมายนะครับก็จะเรียกว่าบทฉกรรจ์หรือบทบทหนักนั่นเองบทที่กำหนดโทษหนักนั่นเองไว้เป็นบทเฉพาะเลยนะครับว่ากรณีไหนบ้าง
อืม
ที่ พิจารณาดูแล้วเนี่ย ผู้เพาะเลี้ยงหรือผู้เลี้ยงเนี่ยฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบต่อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตร่างกายอนามัยของเขาเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ควรจะต้องมีการขยับหรือเพิ่มโทษมากขึ้น นะครับให้มันสอดคล้องใกล้เคียงกับในเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะอย่างที่กล่าวมาเบื้องต้นแล้วว่าเอ่อมันอยู่ที่การตีความของนักกฎหมาย
ค่ะ
ว่ากรณีแบบนี้
อืม
นะครับจะเป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือไม่ถ้าเป็นไม่มีปัญหาครับ มันก็จะสอดคล้องเหมาะสมกับโทษที่ที่ที่กำหนดไว้แล้วนะครับจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน ไม่เกินไม่เกิน สี่หมื่น บาทซึ่งก็คล้ายๆกับกฎหมายต่างประเทศเลยนะครับก็จะมีสองปีสามปีนะครับกฎหมายสวีเดนกฎหมายอังกฤษออสเตรเลียอเมริกาแคนาดาเหล่านี้นะครับก็จะมีโทษจำคุกแน่ๆสองปีสามปี
สี่หมื่นค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่อย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้สองประการนี่แหละว่า อาจจะต้องมีการปรับแก้กฎหมายนิดนึงครับในในในเรื่องเหล่านี้นะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับลักษณะของการกระทำและความเสียหายที่มันเกิดขึ้นครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เรื่องนี้นี่คือ
สรุปความแล้วก็คือ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์เชิญค่ะ
สรุปความนิดเดียวครับก็คือไอ้ปัญหาเรื่องของโรงงานผลิตสุนัขหรือ puppy mill เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ มีกฎหมายนะครับมารองรับบังคับใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่มีข้อสังเกตเรื่องโทษเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับกฎหมายเขียนมาดีแล้วครับมีหลักเกณฑ์ครบถ้วนเรียบร้อยแต่มีข้อสังเกตอย่างที่ผมได้กล่าวเอาไว้เท่านั้นนะครับว่าโทษยังไม่เหมาะสมนะครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อนี้ครับ
ค่ะ เรื่องของ Puppy Mill นะคะ อันนี้ก็ เอ่อ เรื่องของการไม่จัดสวัสดิภาพสัตว์ เรื่องของการฝ่าฝืนต่างๆเนี่ย รวมถึงผู้เลี้ยงแบบรายย่อยด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ที่อาจจะมีการขายแบบโลกออน ในโลกออนไลน์แบบนี้ด้วยอะค่ะ ค่ะ
อ๋อนิดนึงครับก็คือไอ้ไอ้หลักเกณฑ์เหล่านี้ที่ผมพูดเนี่ยมันจะใช้กับ
ค่ะ
การเพาะพันธุ์ในเชิงพาณิชย์เท่านั้น
อา
ถ้าเกิดว่าเราเป็นลักษณะของการเพาะพันธุ์ในบ้านเนี่ยนะครับเพาะพันธุ์แล้วก็เราเพาะพันธุ์เพื่อเลี้ยงเองเนี่ยนะครับแบบนี้ไม่ถือว่าอยู่ภายใต้บังคับของของหลักเกณฑ์ของกฎหมายดังกล่าว
ค่ะ อืม
ของบทบัญญัติกฎหมายดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันก็ถ้าเกิดว่าให้สัตว์คลอดโดยที่ตัวเอง ต้องการจะเลี้ยงลูกเขาไว้เนาะโดยไม่เอาไปขาย
อืม อืม
นะครับแต่ก็มันก็จะวิ่งไปเข้าในเรื่องของการฝ่าฝืนหลักเกณฑ์ที่ไม่ ไม่เขาเรียกนะไม่คำนึงถึงสุขภาพสัตว์อยู่ดีซึ่งก็จะมีโทษเพียงแค่เล็กน้อยอย่างที่ผมบอกไม่เกิน
อา
สี่หมื่น
ค่ะค่ะ
บาทแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ลักษณะของการจัดสวัสดิภาพสัตว์ตาม ประกาศที่ออกตามที่ออกตามอำนาจของ พระราชบัญญัติป้องกันและจัดสวัสดิภาพสัตว์ปีห้าเจ็ดนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นประกาศเมื่อปีหกสามเนี่ยไม่นานมานี้เอง นะครับมันจะบังคับใช้กับลักษณะของ ของการสถานเพาะพันธุ์เท่านั้นนะครับในเชิงพาณิชย์เท่านั้นนะครับซึ่งซึ่งนี่แหละ
ค่ะ
ผมผมมองว่าประเทศไทยเราน่าจะ น่าจะไปล้อกับต่างประเทศนั่นแหละเพื่อจะมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับปัญหาปัญหาโรงโรงงานผลิตสุนัขนี่แหละนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยเมื่อสักครู่ผมลืมพูดไปครับว่าไอ้ไอ้ประกาศตัวนี้เนี่ยมันมันบังคับใช้ในเชิงพาณิชย์เท่านั้นในการเพาะพันธุ์ในเชิงพาณิชย์เท่านั้นนะครับไม่ได้ใช้กับกรณีที่สมมติผมเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแม่แม่พันธุ์อยู่ตัวหนึ่งเนาะผมก็เลี้ยงไว้เพื่อต้องการเอาลูกเขาแล้วก็เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านอย่างนี้อย่างนี้จะไม่อยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ดังกล่าวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะแน่นอนว่าเรื่องของสัตว์นะคะจะมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเลยแล้วก็อาจจะมีข้อสงสัยอีกเยอะนะคะที่ต้องคุยกันในเรื่องนี้โอกาสหน้านะคะจะได้มาพูดคุยกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะเรื่องของกฎหมายสัตว์นะคะแต่วันนี้ค่ะก็ต้องขอบพระคุณค่ะอาจารย์พงศักดิ์เจ๊พงศ์อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะที่สละเวลามาให้ความรู้เรื่องนี้กับคุณผู้ฟังค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะเรื่องของกฎหมายสัตว์นะคะวันนี้ลงลึกในเรื่องของการเพาะพันธุ์ในเชิงพาณิชย์นะคะเป็นการเอ่อเป็นโรงงานค่ะโรงงานผลิตลูกสุนัขหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Puppy mill นะคะมันก็จะมีเรื่องของการจัดสวัสดิภาพสัตว์นะคะขึ้นมาเราก็ต้องมีการดูแลเรื่องของสุขภาพสัตว์ต่างๆนานาให้สอดคล้องในตัวกฎหมายนะคะเพื่อที่ เหมือนที่อาจารย์เล่าให้ฟังค่ะว่าตัวสัตว์เองเขาก็มีสภาพจิตใจมีสุขภาพที่ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยนะคะเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรู้กฎหมายง่ายนิดเดียวแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ